อ่ะไป ไปลูกไป ไป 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 โอ้ย โอ้ย รอหน้าประตูกัน เออ ไม่ต้องเสียงดังนี่ อุ้ยแรง แม่ก็ล้ม ไป น้องก็ โอ๊ย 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 ไปเร็ว ไป ไป เดินลูก เดิน เดิน เดินค่ะ เดิน เดินนะ ตัวเล็กตัวน้อยเดิน เดิน แม่เปิดประตูก่อน แป๊บนึงแม่ดูรถก่อน แม่ดูรถก่อน <laughs> พ่อต้องเอากระจกมาไว้ส่อง <laughs> ส่องอะไรวะ ส่องดูลูกหมาเหรอ แป๊บนึง แม่ดูรถก่อนนี่ รถมา พริกรอแป๊บนึงรถมา จะรีบเนาะ รอก่อนรถเข้ามาลูก รอก่อน รอก่อนรถมาน่ะเห็นไหม นั่นน่ะ รถมาชิ อุ้ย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  แป๊บนึงนะ โอ้ย โอ้ย อยากออกแล้วเกินแล้ว เอาไป ไป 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 ออกไป เอา เฮ้ย เฮ้ย ตามเว้ย เฮ้ย ตามเขาทันไหมน่ะ เอา โอ้โห ไอ้พริก แม่ โอ้ สุดยอดเลยว่ะ สีเงินอยู่นี่ แม่ เดี๋ยวท่าทางจะเลียนแบบพี่ง่ายๆซะแล้ว นั่นมันไปแล้ว พริกไทย พริกไทย มานี่ มานี่ ไปไกลเกินไปแล้ว พริก มานี่แล้ว มาเร็ว กลับมาหาแม่เร็ว เร็วเร็วเร็ว กลับมาเร็ว กลับมาเร็ว กลับมานี่เร็ว เร็วเร็ว เร็ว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  กลับมาเร็วเร็ว กลับมาตรงนี้เร็วเร็ว เฮ้ย ตามเข้าไปทำไมอะ ตัวเองตัวกระเปียกนึง เล่นอยู่ตรงนี้แหละ เล่นอยู่กับแม่ตรงนี้แหละ ไป ไปฉี่แล้วไป เร็ว ไป ขึ้นไปตรงนู้นกับน้ำค้างเยอะเหลือเกิน นู่น ไปเชิญลูกป้าข้างบ้านออกมาเล่นด้วยซะแล้ว น้ำอ้อย โอ้ย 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 เบรก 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 เอา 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 อะไรของกาแฟ <laughs> อะไรของกาแฟ พริก พริก พริกอย่าไปถนนใหญ่นะ เข้าไปข้างบ้านนู่นไป เข้าไปบ้านยายนู่นไป อ้อยจะไปไหน หนูจะไปเฝ้าบ้านเหรอ หนูจะไปเฝ้าตู้น้ำเหรอ นี่ไม่ไปหรอก อยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนมา เร็ว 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 เล่นกับน้องเป็นเพื่อนแม่ก่อนเร็ว เออ เล่นกับน้องก่อน เออ พาน้องสำรวจโลกเลย ประติมากรรมพี่เนตรตอนเด็กๆ กินอะไรนะฮะ สีเงิน ไม่ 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 พริกไม่ต้องออกไป พริกอยู่กับแม่ เออ อยู่กับเจ๊อ้อยนี่แหละ นี่จะไปดูใครวะ ใครวะ ใครทะเลาะกับใครวะ มะขาม เสียงใครอะ กาแฟ กาแฟมาช่วยแม่เลี้ยงน้องแล้ว มาแล่นมา มา มาแล่นมานี่ แล่นมานี่เร็ว เร็ว นางงามกะละแมไปไหนอะน่ะ อ๋อ จะไปไหน จะไปไหน เอ้า เอ้า มะขามจะเข้าบ้านยังลูก พาน้องเข้าบ้านเร็ว ไปไหนอะ โฟมไม่เอา